เอารับน้องมานาแล้วค่ะทุกคน รับแล้วจ้า โอ้ย มาเสียงดังแท้บาดนี้ เสียงดังโวกวากไล่ไปอยู่ข้างนอกพี่น้อง <laughs> อยู่ข้างหลัง มาแล้วรบกวนคน นี่เนาะ หัวกะยองๆ ซะ ผมมัน ผมขึ้นใหม่อะนะ มันบ่ซ้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ผมเพิ่นกำลังป่งอะนะ ผมขึ้นใหม่ มันก็เลยเป็นแบบคือฟูๆ บัดนี้ มานาน้อย โอ้ย โอ้โกย เบิดมื้อมื้อนี้ก็ได้ ฝนตกเบิดมื้อเลยเด้อพี่น้อง ตกริน ฝนตกรินทั้งวันเลยวันนี้น่ะ
มุกดาหารฝนตกตั้งเมื่อวาน
เมื่อวานนี่ตกสะบ่คือเห็นแดดอยู่เบิดมื้อ
ตกช่วงแลงเนี่ย
อ๋อ
บึ้มบึ้มมา
ตอน 3-4 โมงอะเนาะ
เออ
อ๋อ อ๋อ
โอ้ย บักแดงน้อยจนแล่นเข้าใต้ท้องรถ
เลยไปซื้ออันนะให้มันแน่
เลยซื้ออะไร
ซื้อไก่ให้มัน ไก่ทอดนะ
ไปซื้อโกโกวาไง
อะไรโกโกวา
ไก่ทอดนะ
ไก่ทอดอะไรโกโกวา
เพราะมันชื่อม่วนเด้ ร้านนั้นเขาเจ้าใส่ชื่อว่าไก่ทอดโกโกวา
บ่ฮู้จักดอก เว้าไป ข้อยไม่รู้ ข้อยไม่รู้
ก็เดี๋ยวแต่มันตลกอะนะ
ไปซื้อไก่ทอดให้บักแดงน้อยก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ไก่เพิ่นมักจะเรียกกันไก่ทอดนี่ก็ได้พี่น้อง
แม่น
แดงน้อยนี่ โอ้ ว่าแต่โค้งมันเนี่ย สับออกจักหน่อยนี่ กับคลุกใส่กันกับข้าวเจ้านี่ ซิดแม็กกี้ใส่จักหน่อยนี่ โอ้ย กินดี
ซื้อไก่
แล้วก็มีกระดูก
ข้าวละล่าบ่ได้กินเด้อ เพิ่นก็ว่าเพิ่นผู้หนึ่งเด้ แต่เฮาก็ยังกินปลากระป๋อง เพิ่นก็คือว่าเพิ่นอยากกินไก่
มีกระดูกให้เพิ่นเนี่ยแดงมากระดูก
ซื้อให้มันจักโคง เอ้ย ไปพุ้นเด้อ ข้ามมาฮวนพุ้นละ
โอ้ ไปร้านอ้ายประจำมันบ่
ให้เราสับให้
เป็นหมู่กันพี่น้อง มีหยังก็ถ่ายไปพี่น้อง ให้ฝากเป็นกำลังแรงใจ
วิถีชีวิตข่อยแต่ละมื้อ ข่อยมันคนแบบว่าเปิดเผยอะนะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ปิดบัง บ่ได้ย้านคนฮู้จักว่าเจ้าของรวยหรือจนว่าซั่นซะ
ก็มันบ่รวยแล้วล่ะ
รวยก็เห็น จนก็เห็น
เออ ถืกเลขมื้อใดก่อนเถาะ
มื้อแลงนี่แหละ กูสิทื่นแล้วค่ะ
เออ ถืกเลขแล้วมานะ รวยแล้วแหละ
ตัวละ 10 บาท ทื่นคัก
ซื้อลอตเตอรี่ไทยห้าใบอะ
ซื้อแล้วเด้อ 4664
4664
8448 แล้วก็ 6886 บางเทื่ออาจจะมาอีก ไม่แน่ ลาวเนี่ยมันออกจะมาซ้ำๆ ออกแล้วก็ออกอีก
ถ้าอยากรู้ว่าโตถืกเนาะพี่น้องเนาะ คันข้อยรู้โตถืกเนาะ โอ้ย
กูสิทื่นใส่ให้เบิดเลย มีเท่าไหร่
ทื่นเลยแต่
สิซื้อยาย จะทื่นหม่องเดียวยันเขาบ่จ่าย <laughs> ซื้อยายบ่ละแม่ บ่ละแม่ แม่ละ 1,000 บาท 1,000 บาท 1,000 บาท ถ้าหม่องเดียวหลายยันบ่ได้นะ เออ แม่นบ่ล่ะ
แม่น
ต้องซื้อยาย
รวยไปเลยเนาะ
ถูกต้อง
ไปพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิไปพาสาวมนไปซื้อไก่ทอดไข่ เอาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง เฮือนละเฮ็ดหยัง
เอาไอติม เปิดพัดลมทางมา มาเด้อพี่น้องเด้อ ฮอดเฮือนแล้ว เอาข้าวให้แดงหน่อยนะเนาะ
โอ้ย เกลียดจนว่าอิ่มอ่างมากเลย
อ่ะ ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอายกมือก่อน ขอบคุณแม่ เออ กินไหม ช็อกโกแลตนะ อยากกิน กิน
ก็ละคันหูเจ้าว่าเป็นหยัง แนวแง่หูเจ้าอยู่ไส
ในรถ
คันหูน็อตแนทพี่น้องเลย
เอาได้ไหมเนี่ยไอติมเนี่ย
มา
เอาคือละลายละบัดนี้
มาสิเฝ้ากินนะครับ ไม่กิน
ไม่เอา มันมีเผือก มันจะเอาอะไร มีเผือก บ่เอาเลยพ่อ บ่เอา เก็บตัวนี้อย่าแกะ
มา มา
มันสิละลาย
กินแล้วค่อยได้มา นั่นดูหน่อย
เอาใส่ช่องฟรีซนะ อันนี้ใส่ช่องฟรีซ มันจะละลาย แซ่บ กินไอติมกับน้องมะนาวค่ะทุกคน เฮ้ย
แซ่บบ่ เข้มบ่เจ้า เออ แซ่บแต่ พอดีเลย เปิดมันหม้อหุงข้าวนี่เป็นงามบ่
เฮ้ย ไปเปิดจังได๋ของเขาเจ้า
โอ้ มัน
บ่เป็นบ้าแท้
เอาเบิ่งก็บ่ได้
บ่ได้เหรอ
เนาะพี่น้อง แต่เบิ่งงามๆ
ราคา 1,200 29 บาท จาก 1,400 มันลด ตอนแรกไปจับเอา 499 ก็บ่เห็นราคานะ
กล่องใหญ่พี่น้อง โอ้ ตัวแพงเลย พันกว่า ตัวใหญ่เลย แต่ว่าเหรียญชื่อหา ลองก่อนจอน เนี่ย
สงสัยหมักน้ำแม่
ไอ้เยี่ยมไทยห้องมันแจกดี
ขึ้นชื่อว่าของไทยอร่อยหมด
มันไปเงี้ยมันไว้เห็นมากเป็นเจ้าใจเลยพี่น้อง
อาหารคือกันอาหารไทย
มันว่ายังไงให้
อะไรที่เป็นไทยๆอ่ะดูดี ทำไมหูมันขึ้นเป็นแดงๆฮะ
หยอกกันเขามูบิดบ่ กินเมื่อไรเขาบิดบ่
มันไปโดดกัดหนาเขาติมา
นี่นะเขาติด <laughs> การเปรียบเทียบเมื่อไรสู่คนหรอก แน่นอน
จิตใจต้องคือแม่เด้อ ถ้าไฟฟาดตัวฟาดมันคืนเลย อย่าให้มันฟาดอยู่ฝ่ายเดียว แต่อย่าไปทำเขาก่อน แต่ถ้าเราโดนรังแกเราฟาดมันคืนเลยจำไว้ แม่สอน
ปกป้องตัวเองเหรอ
แต่ถ้าเราห้ามทำเขาก่อน ให้เขาลงมือกับเราก่อนแล้วค่อยทำมัน
เทียบเนี่ย อะไรยัง ไก่กินบ่ให้กินลูก อันนี้เด้ <laughs> สาวมนซื้อให้พี่น้องเอ้ย กูตัวไหนก็แม่
ตัวเล็กโอ้โห200 กว่าบาทนี่แหละ
งามๆนะ แอปด้า กู200กว่าพี่น้อง วัน ก็ว่างามคักกว่าเรื่อง มันลอยมาอย่างนี้ลอยมาลอย <laughs> อันนี้มันเกิดไหม พ่อก็บ่เห็นเนาะ พ่อก็ลืมข้าว อันนี้มันถือไก่เพิ่น เพิ่นให้ข่อยพี่น้อง เขาก็เห็น พี่น้องให้
ดอกไม้ใต้ใหม่บ่ได้ออนซ่อนเลย
อยากอ้างพี่น้อง แล้วลืมเบิ่งถุงอันนั้น
แสดงว่าแบบเป็นกลวยไม่ชอบ ไม่ชอบกินแบบนี้เหรอ กิน พอยังเนี่ย หืม พอยัง มันหกหมดแล้วเนี่ย มันแล้วเนี่ย เอาออกไปเดี๋ยวมัน
ใส่งาม
อ่ะ พอแล้วก็
โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ